สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ก้อยอะไรนี่แหละจำไม่ได้นะคะ จำชื่อ channel ตัวเองไม่ได้โง่มากเลย No วันนี้นะคะจะมารีวิวอันนี้มันคือบอมที่ออกมาแล้วเป็น มะกรอง แต่เรารู้แล้วนะว่าเราได้สีอะไร เพราะว่าเราได้แกะดูแล้วไม่เราก็เลยทำแพ็กเกจเองทำแพ็กเกจใหม่นะคะ จริงๆแพ็กเกจมันเป็นแบบนี้มาอยู่แล้ว แต่ว่ามันฉีกขาดไงเราก็เลยมาทำใหม่นะ พูดเร็วขอโทษนะคะ ลงดึกขอโทษ พูดเร็วขอโทษ ขอโทษทุกอย่าง เป็นมากระรองสีชมพูนะ วันนี้ไม่โชว์แพ็กเกจพรุ่งนี้เราจะแกะให้ดูนะ
แน่
โอเค เมื่อกี้มีคนมานะคะ ขอไปทานโทษที มาโชว์แพ็กเกจนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะมารีวิว ให้ดูกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ